สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องดีและเมื่อไปเชี่ยวครับ เตยล่าครับพี่น้องครับเตยล่าแล้ว สวัสดีครับ น้องนางเอกคนสวย
คนหมานอีกแล้วค่ะ
ไปยังไปอีก มันมืด
ไปฉีดโบท็อกซ์มาป่ะ
หนาเก่งอะ
กี่วัน กี่วันแล้วคะ
อ่าตั้งแต่มืออยู่ดอดเอ้ยอยู่ขอนแก่นเกาะกลางบ้านผือแม่มันจักมือแล้ววะ
โอ้ยนานแล้วนะ
นั่นแล้ว แม่ พระเอกวรชัยสอนศิลป์เปา น้องเบียร์ เอ๊ เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่หางให้กัน ใส่หางให้กันพี่น้อง เอา
ใช่กันเองนี่ละ
ฮะ ได้จากฟองครับ น้องโลโก้ เอาเอา
ฝากลบส่งต่องานก่อนรับทีวรชัยสอนสิทธิ์ ศิลปินรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับพี่น้องครับ
เตยล่าทรงไทยแล้วกันครับพี่น้อง
น้องมานะเพชรบ้านแพง ไป
โอ้ยได้นะได้นะขอหอมแก้มแต่สองแรงสองจะพอได้อยู่บ่ขอหอมแก้มแต่สองแรงสองจะพอได้อยู่บ่สาวได้น้องหาปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องยังเดือนเดือนสาวบ่ต้องยังเดือนเดือนสาวขอได้สองแรงสองแรงมาขอหอมแก้มแก้มเป็นเจ้าผู้สาวแก้มตำเลิงแก้มเป็นเจ้าผู้สาวแก้มตำเลิงในพ่อทั้งตาทำภาษาเจ้าอยู่บ้านเกียรติเห็นไม่ได้เจ้าอยู่บ้านเกียรติเห็นไม่ได้แก้มกับเปิดวันหากแก้มไม่ดอกอยากจะหอมแก้มเป็นหัวปากกายอยากจะหอมแก้มเป็นหัวปากก
ไปพี่น้องครับพอดีออกไปเตยล่าก่อนครับ แล้วแล้วครับพี่น้องเออพระเอกวัดศิวดลกับหมันเด้อมื้อนี้หมันซุมื้อ โอ้ยไอ้กะอยากหมันสุวรรณคือว่าพระเอกเต้ยก็หมานนะครับวันนี้หมานไม่หมานไหล
ดูสิดู
<laughs>
ทาไม้ปาก
อืม
ทาไม้ปากมันจะฉุนแข็ง
อุ้ยทั้งพระเอกทั้งนางเอก อุ้ยมึงเนี่ย ทั้งพระเอกทั้งนางเอกกระโหลดสวัสดีครับ
โอ้ยอยากให้เบิ่งจากของแน่
ฮะ
ย่อยมาเป็นผักปลาร้อยปลา
เอา ฝากสัตว์
ยิ้มดีๆกระโด
<laughs> ยิ้มอยากยิ้มดีๆโยนยิ้มบ่ได้ จำได้จังสิเศร้า
เป็นเดือน
เดือนเดียวโอ้มันท่านพ่อเดือน
แต่ว่าเจ้าบ่ซ้ำข่อย เพราะว่าคันของข่อยเนี่ย
ฮะ
สามสี่มือแรงมากแล้วคือเป็นเลย
บ่
กว่าสิขึ้นนี่หดสองเดือนสามเดือนเนาะ
เขาจะว่าต้องมันมีแอลกอฮอล์มันถึงจะ
ใช่
ลงเร็ว
พี่ต้องนำลง
ไม่ก็เลยไปซื้อแอลกอฮอล์ล้างแผลมาเช็ด
ถูกไปแล้ว เอาบอก
ซื้อแอลกอฮอล์ล้างแผลมาเช็ดซุมือซุมือ
คนละแอลกอฮอล์ตัว
บ่คนละอันบ่
อันนั้น
อันนี้แบบไร
มันต้องมีลงคอ
มาดื่มมาดิ้งกันมาดื่มมาดิ้งนะบ่โอ้บัดใด
วุบวาบมาดื่มมาดิ้งใช่ ออกมาดื่มมาดิ้ง
<laughs> สวัสดีครับคุณแม่ครับ
พอท่านมาไง สองร้อยกิโลยันสุดก่อน
ใช่เหรอลูกใช่นะ เออ มื้อนี้เขาสองร้อยกิโลพุ่นติ ว่า แม่บัดนี้ไปพ่อพี่น้องเฮาเก็บของนำสนะ ก็ว่ามัน ใกล้ๆบ่แม่นต้นนี่แม่สองร้อยโลพุ่นนะ สองร้อยโลนี่เขาเจ้าสั่งจังได๋ฮึ สั่งเป็นขีดบ่ฮึจังได๋เฮ้ยแม่โดแม่โดมแล้วล่ะแม่ ป๊าดโธ่ สุดยอดอีแม่โดมนี่ เบิ่งแผนกกันสุดเท่าบัด แผนกแผนกสุดเท่ากับแม่นธรรมดาได้พุ่นขนลังมาไว้แล้ว แต่ว่าผมสิเอารถออกจังไดซั่นเด้ ไปพอดีทวีศักดิ์ก็สิเก็บของคือกันพี่น้องครับ นี่ เอา อืม คุณนะจักแม่นหยังเป็นหยังแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเก็บไปแน่แล้วล่ะส่วนหนึ่ง เก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันไกลพอดีทวีศักดิ์คนจักว่ามันไกลเนาะ ก็เลย เก็บของไว้ก่อนเพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องซ้ำพี่น้อง พลาดแล้วเอามันจังซี่ล่ะ บ่มีขาตั้งกล้อง อันเนี้ย ขอบคุณกำลังใจจากพี่ออน ยู เอส เอ นะครับ กล่องตีลังกาสักหน่อยได้พี่น้องครับ ส่งกำลังใจฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ แล้วก็กำลังใจของฮอดดี้มาอีกแล้วนะครับ นี่โอ้ไฟคือเป็นคึมๆสีเขียวๆจังสิไหม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งก่อน เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮาทุกคน เสร็จสับเรียบร้อยป๊าดโธ่จราจรติดขัดตัวนี้ไหม จราจรติดขัดนิดหนึ่ง อ้าว คุณแม่กับน้ำหาลูกลูกคนนี้จากแม่
ย่างนี้
เออ จากเป็นหยังเป็นหยังวุ่นวายไพ่กับตาเนี่ยมันเงียงหัน เพิ่นล่ำเรื่องหยังก็เป็นกูสู้จังสี่
เอาจะลงจากเจอแล้ว
เตี้ย มันเป็นนอนฮักกะตื่นวางสันบ่เนาะ
บอลงเจอแล้วว่าไง
บ่
โอ้ชายยิ้มไหมพิศวาสนะยิ้มพิศวาส
ยิ้มยิ้มเลยมันบ่หัน
คนขี้ลูกเลยไอ้
เป็นตะนายเนาะ
ป้าป้าของเนี่ย
โอ้ยบ่ไหวดอกบ่ไหวดอก บ่ไหวดอก เอ้ยรถคันนี้ไหมแล้วหรอไหมรถคันนี้ไหม คันนี้ว่าว่าด่วนแล้วยังมาสู่เสียบี้พุ่นนะ
พอเสียบีแล้วเปล่าไปถ่ายคลิป
เสียบี้เจ้าเตยล่า เจ้าบ่ได้เตยล่าน้ำมูติเดี๋ยวนี้เจ้าคือฟ้าวแท้ บุ้ย
ป้าคุณมีอะไรงามเลย
อะไรงามขอบคุณกำลังใจของฮอดดี้แล้วก็พี่ออน ยู เอส เอ ครับผมโอ้ยมือ ขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณครับที่ให้ผมนะครับให้ต่อ
บ่แม่นได้อเดี๋ยวนี้บ่แม่นเดี๋ยวนี้
ขอบคุณพระเอกพอดีครับค่ากาแฟหนึ่งแก้วครับ
โอ้ยค่ากาแฟไปเจอกันอยู่ที่เซเว่นนู่นครับนู่น
ครับ โมเซเว่น
ชีวิตนู่นคืออะไรครับ
เซเว่นปตทหมดแล้ว
ปั๊มไหนล่ะครับ
ปั๊มไหนเราก็เจอกันตลอดทุกปั๊มแหละครับเออจอดปั๊มไหนกับพวกกันปั๊มนั่น
อ่า ครับขอบคุณพระเอกฮอดดี้ครับ
ครับผมคุณนะ
ขอบคุณพระเอกฮอดดี้ค่ากาแฟหนึ่งแก้วครับ
ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆเจริญเจริญเด้อ
ครับ ครับผม
ขอให้มาลัยหมันหมานมาลัยเงินแสนเข้าเด้อ
นาน โอสาธุ เซบีแล้วบอกคิวจะดิ
เออ
เจ๊ครับเราเห็นอะไรมาไล่ลั่น
บ่ นี่อันนี้แห้งคิวคือกันนี่ก็ได้
ปาด
ผมเกียรติตามด้วยครับ
ไป ไปเข้าไปไปกินกาแฟเถอะเว้ย
นั่นเห็นว่า
เบ
เฮ้
ย
ถือใจแล้วมัน
ย
บ่ถือใจ
ไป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 
จังสี่ไปไปเข้าไปไปไป
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอาพี่น้อง พี่รถพี่เป่า
เออ
รถพี่เป่าก็แออัดยัดเยียดคือกันป้าดพี่รถพี่แก้มก็คือกันพี่นะ
ไม่อยาก
แออัดยัดเยียด เอ้ยย้อนรถออกให้ผมเนี่ย นี่คนไปของ
นี่นี่ก็ติดกับดักคือไอ
ไปของผู้ใดไปของมาแต่ใส่
มันของขาของแข้ง
พี่ เอาพี่น้องพ่อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ <laughs>